ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอภินันท์ เผือกผ่อง แล้วก็มีหัวหน้าส่วน ข้าราชการผู้ใหญ่ รวมถึง ผู้แทนในหน่วยงานต่างๆนะครับได้เข้ามาร่วมตักบาตร กับพี่น้องประชาชนชาว นครศรีธรรมราชผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด รวมถึงชาวต่างประเทศนะครับที่ได้เดินทาง มาท่องเที่ยว แล้วก็ประกอบกับเวลาในช่วงนี้เป็น ช่วงเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุ ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็มีความประสงค์ที่จะให้ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด รวมถึงชาวต่างประเทศนะครับที่ได้เดินทาง มาท่องเที่ยว แล้วก็ประกอบกับเวลาในช่วงนี้เป็น ช่วงเทศกาลวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุ ท่านผู้ว่าการจังหวัดก็มีความประสงค์ที่จะให้ ท่านผู้ว่าราชการ จังหวัด ท่านอภินันท์ เผือกผ่อง แล้วก็มีหัวหน้าส่วน ข้าราชการผู้ใหญ่ รวมถึง ผู้แทนในหน่วยงานต่างๆนะครับได้เข้ามาร่วมตักบาตร กับพี่น้องประชาชนชาว นครศรีธรรมราช